ท่าทางพวกเขาจะมีปัญหาแล้วล่ะ อะไรนะ ที่ไหนอะ
อืม
ฉันต้องการความช่วยเหลือด่วนเลย
เธอคงจะไม่เป็นอะไรหรอกนะ ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยสิ ดูเหมือนว่าเขาจะเศร้ามากเลย ทำไมเขาถึงเศร้าแบบนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยหุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องมาหาคำตอบกันหน่อยแล้ว อ่ะฮะ จริงด้วยอะ
Mhm.
ฉันว่าเขาจะต้องเสียใจที่มันกินไม่ได้แน่เลย ไม่ใช่หรอกนะ เขาเสียใจที่ของเล่นของเขาพังต่างหากแล้ว อยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องจัดการนายหน่อยแล้ว นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ทำงานของฉันไง นี่ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าแต่นี้มันอะไรกันเนี่ย ขยะหรือเปล่านะ นี่มันไม่ใช่ขยะหรอกนะ นี่มันหลักฐานต่างหากเล่า
Mhm.
อย่าลืมเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยล่ะ
ขอบคุณที่ช่วยกันนะ เดี๋ยวนายจะต้องไปอาบน้ำหน่อยแล้ว นายดูดีขึ้นเยอะเลยล่ะ งั้นฉันขออันนี้ก็แล้วกันนะ นี่แหละขั้นตอนต่อไป นายจะต้องรอดแน่นอน ฟื้นสิ ฟื้นเร็ว ปิกา ปิกา
ขอบคุณที่ช่วยของเล่นของฉันนะ
ฉันว่าต่างหูอันนี้มันจะต้องเป็นของวายร้ายคนนั้นแน่นอน ว่าแต่มันเป็นของใครกันนะ
Mhm.
น่าสงสัยมากเลยล่ะ แย่จังเลย เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้เธอดูแลตุ๊กตาไปก็แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะต้องไปทำงานหน่อยแล้ว ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจัดการเรื่องนี้ให้เอง โทษทีนะ ว่าแต่ฉันจะต้องทำยังไงกันเนี่ยโธ่เอ้ย อย่าเพิ่งเศร้าไปนะจ๊ะ ฉันว่าของของซัมเมอร์จะต้องมีประโยชน์มากแน่เลย นี่เจ้าตัวน้อย ดูนี่สิ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันคือสายลับซัมเมอร์ไงล่ะ แบบนี้ฉันจะหาตัวคนร้ายเจอไหมเนี่ย
Hmm.
นี่มันจะต้องเป็นหลักฐานแน่เลย
Who?
หรือว่ามันจะเป็นเขากันนะ หรือว่าอันนี้
Ah.
มันจะต้องใช่แน่เลย พวกเขาน่ารักมากเลยล่ะ
Huh? Who?
ฉันจะต้องใช้แบตเตอรี่หน่อยแล้ว แต่ท่าทางมันยังมีคนมากดไลค์ไม่พอนะ ทุกคนคะ ช่วยมากดไลค์ให้กันหน่อยสิ ฉันจะได้เอามันไปซื้อแบตเตอรี่ไงคะ มาช่วยของเล่นของฉันกันด้วยนะได้โปรด เย้ พวกเราทำได้แล้วล่ะ รับให้ดีนะ
ทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้แหละผู้ติดตามทุกคนครับ นี่มันอะไรกันเนี่ย
จับได้แล้ว
ซัมเมอร์เธอมาทำอะไรที่เนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกนะ นายเคยใส่ตุ้มหูแบบนี้หรือเปล่าวะ
ซัมเมอร์นี่เธอบ้าไปแล้วปะเนี่ยเธอเข้ามาได้ยังไงกันนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะจ๊ะ นายเห็นข้อความของฉันบ้างไหมอะ
เห็นสิแต่เอาจริงๆเลยนะฉันมีของเล่นแบบนี้ด้วย
นี่มันไม่ใช่เรื่องของฉันหรอกนะ บ๊ายบาย
วีวี
นี่เธอมีปัญหาอะไรเหรอจ๊ะ คงจะไม่หรอกนะ
Hmm.
มันทำให้ฉันผิดหวังอีกแล้วล่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย การ makeover ของเล่นงั้นเหรอ ซัมเมอร์ เธอทำอะไรของเธอเนี่ย งั้นก็ได้ โถเอ้ย เป็นแบบที่ฉันคิดไว้เลยล่ะ มันจะต้องมัดแบบนี้ด้วย แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยล่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะ ซัมเมอร์เธอทำอะไรอยู่น่ะซ่อมของเล่นอยู่เหรอนี่เธอบ้าไปแล้วปะเนี่ยฉันควบคุมทุกอย่างได้แล้วล่ะจัดการต่อไปเลยนะ
Hmm. Hmm.
หวัดดีเจสซัมเมอร์ฉันกำลังยุ่งอยู่นะไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลยล่ะฉันกำลังหาผู้ต้องสงสัยอยู่น่ะ
Mm-mm. Uh-uh.
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฉันจะต้องตรวจเธอหน่อยแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ยทุกคนคะคุณเห็นความแตกต่างของมันบ้างไหมอะคะบอกกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง
Hmm. Hmm.
ท่าทางฉันจะทำมันพังแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะต้องซ่อมมันหน่อยแล้ว พวกเราคงจะไม่ต้องใช้มันหรอกนะ นี่มันจะต้องมีประโยชน์มากแน่เลย เนวี่หลับตาก่อนนะ
ทำไมเสียงมันดังแบบนี้เนี่ย
เรียบร้อยแล้วล่ะ
Huh?
ของหวานงั้นเหรอ ฉันไม่เคยเห็นเธอใส่ถุงมือมาก่อนเลยล่ะ นี่มันเป็นเพราะเจสเลยล่ะ เธอบอกว่าตอนนี้พวกเราจะต้องใส่ชุดแบบนี้ด้วยนะ ฉันเข้าใจแล้วล่ะ เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ฉันกำลังสืบสวนอยู่ไง ใครมาทำร้ายตุ๊กตาของเขากันนะ แบบนี้มันไม่ได้เลยล่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ไม่มีหรอก เธอก็น่าสงสัยเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ไม่แล้วล่ะ ฉันว่าเขาจะต้องแสบมากแน่เลย นายทำลายของเล่นของเขาใช่ไหม
ฉันก็อยากอยู่หรอกนะ แต่ปัญหาก็คืออุ้งเท้าของฉันมันเล็กมากเลย ไม่ได้เหมือนกับของเธอหรอกนะ
ไม่ใช่เควินหรอกนะ เขาอยู่ที่ร้านตลอดเลยล่ะ ฉันว่าเขาจะต้องเป็นพยานให้พวกเราได้แน่เลย ถ้ามีเรื่องอะไร เธอโทรหาฉันได้เลยนะ
ฉันรู้แล้วแหละว่าใครเป็นคนทำ
เขารู้แล้วเหรอว่าเป็นฝีมือใคร ใครอะใครทำเหรอ เลิกเล่นได้แล้วนะ กลับไปทำงานเดี๋ยวนี้เลย นี่เธอออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
Oh. Uh-uh.
งั้นก็ได้ ถึงเวลาที่จะต้องสืบสวนต่อแล้ว ฉันไม่ได้สั่งขนมเลยนะ ว้าว ใครเอามาวางไว้แถวนี้เนี่ย
ฉันมีเรื่องจะบอกเธอด้วยนะ แต่เธอต้องช่วยฉันด้วยล่ะ
ฉันพร้อมที่จะช่วยนายอยู่แล้ว ฉันว่าซัมเมอร์จะต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ขนมแน่เลย นี่มันหลักฐานงั้นเหรอ จริงด้วยอะงั้นฉันจะต้องเก็บไว้หน่อยแล้ว
Hmm. Ah.
ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ
Hmm.
นี่มันเหนียวมากเลย แบบนี้มันน่าสนใจขึ้นเยอะเลยอะ
ว่าแต่มันหน้าตาเป็นยังไงกันนะ
ฉันชอบที่นี่มากเลย แต่ฉันหายใจไม่ค่อยออกเลยอะ
โอ้โหจริงด้วย ฉันลืมเจาะรูระบายอากาศไปได้ยังไงกันเนี่ย ฉันพาเหยื่อรายอื่นมาด้วยนะ ว่าแต่พวกเราจะสืบสวนยังไงต่อดีเนี่ย เอาจริงๆเลยนะ แบบนี้มันไม่ได้เลยอะฉันว่าฉันเจอหลักฐานอีกแล้วล่ะ เอามันไปแปะไว้ที่กระดานเลยนะ จริงเหรอ ขอบคุณมากเลยนะ ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอะ โอ้นี่มันขนมงั้นเหรอ ตอนนี้ฉันอยากกินขนมมากเลย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มันหลักฐานตั้งหากแล้ว
Huh?
จริงเหรอ เจสงั้นเหรอ
Hmm.
เอาจริงๆเลยนะ ฉันลืมบอกเธอไปเลยอะในฝันของฉันวายร้ายเขาใส่ถุงมือด้วยนะ ฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะว่าวายร้ายคนนั้นเป็นใคร
Hmm.
ฉันรู้แล้วล่ะว่าจะจัดการกับเธอยังไง เธอไปเอามันมาจากที่ไหนกันเนี่ย
Whoa.
โอ้เธอชอบมันเหรอจ๊ะ ฉันเพิ่งไปซื้อมันมาเลยนะ ไม่ นี่มันต่างหูของฉันนะ ฉันเพิ่งจะทำมันหายเลยอะเธอช่วยพิสูจน์หน่อยสิจ๊ะ นี่ไงล่ะ ใบเสร็จเยี่ยมไปเลยล่ะ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย เธอเป็นคนทำร้ายตุ๊กตาตัวนั้นใช่ไหม พวกเรามีใบเสร็จด้วยนะ
Huh?
เธอทำแบบนี้ทำไมกันเนี่ย ฉันแค่อยากจะเพิ่มยอดขายสักหน่อยนะ แล้วแบบนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีนะ ส่งเธอไปให้ตำรวจเลยไหม
Hmm.
ฉันมีแผนดีๆแล้วล่ะ
Oh.
ปิดคดีได้แล้ว
คดีได้แล้ว